เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่กับผมเข้ามาคูเปอร์ดีเซแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราก็จะมาเล่น Skibidi War เออไม่สิ มันต้อง Toilet Tower Defense นั่นนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับ ไอ ดี ของผมนะ ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็ควบคุมเป็นสอง ไอ ดี เลยฮะ ซึ่ง ไอ ดี ที่อยู่ด้านข้างนี้เนี่ย ก็คือ ไอ ดี ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะแต่ ไอ ดี ที่อยู่ตรงผมเนี่ยนั่นคือ ไอ ดี ที่เล่นมาตั้งนานแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นโหมด Easy กันนะให้เพื่อนๆรู้กันว่า เราควรต้องเล่นโหมด Easy อะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะคุม ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองไปเลยนะ เล่นนี้ผมกับ ไอ ดี นี้ก็จะเล่นนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งเป็น part อะไรบ้างนะฮะ โอ้ เข้าไม่ได้เหรอ อ๋อ เข้าได้ เข้าได้ ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยไปหรอกนะว่าทำไมแต่งตัวอย่างนี้ เติมครับ ไอ ดี นี้เติมครับ เติม เติมอย่างแรงเลย ซึ่งเปิดมาเนี่ยผมก็จะมีตังค์ใช่ไหม เราก็จะวางเจ้า ลาสติกเกอร์ไว้เลย ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยจะวางสามคนนี้ไว้ด้านหลังนะ ซึ่งก็เป็นการประหยัดงานและก็ประหยัดตังค์ซะเหลือเกิน ซึ่งที่มาเล่น Easy เนี่ยเพราะว่าผม ขี้เกียจเล่น แล้วก็ขี้เกียจแบ่งเป็น part ด้วย skip wave เลยไม่กลัวหรอก เดี๋ยวผมแค่วาง Mech Camera ตัวเดียวก็แต่โอ้ก็จบแล้ว ส่วนไอ้ตรงนี้สามตัวเนี่ยผมก็จะเอา ไอ ดี นี้เล่นควบคุมนะครับ ถ่ายรูปสักหน่อยไหม อ่ะ เผื่อได้ถ่ายรูปนะ โอเค ถ่ายเก็บเอาไว้ เหมือนมันเริ่มผ่านได้แล้ว โอเค นั้นถ้าผ่านได้จริง ผมก็ต้องวางเมกละ เมกแบกได้นะทุกคน อย่าลืมแบกกันนะ เอ็น เอ็กซ์ สิบห้านะฮะ ซึ่ง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย ตังค์มีเยอะมากฮะ เราก็ต้องทยอยวางแล้วก็อัพให้ตันไปเลยนะ เฮ้ย แปลกๆว่ะ แปลกๆ มันเลยได้ทุกคน มันเลยไป สงสัยต้องวางพี่อีกแล้วตรงนี้หนึ่งคนละ ไม่น่ารอด สงสัยต้อง ไม่ถึงเหรอ เฮ้ยนี่งานซวยเลยนะเนี่ย มาผมวางสองตัวแล้วจังหวะนี้ อย่าบอกนะว่าไม่ได้อะ โอเคทุกคนปล่อยไปปล่อยมันไปตอนนี้ปล่อยมันก่อน ตามสบายนะทุกคนชิวๆอย่าไปอะไรใส่มันละมันแบบนั้นนั่นแหละ เนาะเดี๋ยวเราจะมาวางเจ้า Mech Camera อัพอัปเกรดเจ้า Mech Camera เพิ่มนะวงก็จะมาถึงตรงนี้ ซึ่งก็รับรองได้เลยว่าถ้ามันจะผ่านจริงๆเนี่ยมันผ่านไม่ได้หรอกครับเนี่ย โอ้มาเพียบเลยใช่ไหม ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการวางเจ้า Mech level สุดท้ายนะ หรือว่า Mech สุดท้าย ที่ไม่ต้องเอาตัวอะไรมาช่วยแล้วนะคะ ซึ่ง Mech Camera เนี่ยมีสี่วงกันด้วยนะ ชื่อว่าง่ายเหรอ ก็มีสี่วงกว้างๆเลยนะ ซึ่ง Mech คนเดียวก็ถามว่าไหวไหมเหรอ ไหวฮะ ก็ตอนนี้สี่นาทีกว่าละ ก็อย่าลืมไป ไปดู Skibidi War ไม่สิ Skibidi Tower Defense part ที่สองกันนะ อี พี หนึ่ง part ที่สองกันนะคะ บ๊ายบาย